สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำหนังสือทั้งสามเล่มนะคะ มีเล่มที่หนึ่ง เล่มที่สอง แล้วก็เล่มที่สามนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่มองหาอยากจะพัฒนาตนเอง แล้วก็อยากใช้ชีวิตให้ เป็นในแบบของเรานะคะ แล้วก็อยากทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ เราขอแนะนำเล่มนี้ค่ะ เล่มแรกนะคะ ชื่อสร้าง connection แก่งจุดแข็ง ของมนุษย์ introvert นะคะ ผู้แต่งนะคะก็คือไดโกะหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยานะคะ เป็นหนังสือที่สร้าง connection ช่วยเปิดโอกาส ทางสังคมมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน เรื่องของการคบเพื่อนนะคะ ส่วนตัวแล้วเราคิดว่าเราชอบหนังสือเล่มนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยให้เทคนิคมากมายนะคะ ภายในหนังสือนะคะ เขาก็จะบอกเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆ ว่าทำยังไงให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นค่ะ แล้วก็รวมไปถึงประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเล่มที่สอง หนังสือเล่มนี้ชื่อเรื่องว่า The Believer นะคะ คนประสบความสำเร็จคือคุณนะคะ ผู้แต่งนะคะคือรัตทีชาญชีปวินนัทนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วเนี่ยเขาให้พลัง ในแง่บวกของเรานะคะ แล้วหนังสือเล่มนี้เขาก็จะรวบรวมความคิดเป็นสำคัญค่ะ เขาจะสอนให้เรารู้ว่าเราไม่ควรดูถูกตนเองค่ะ แล้วก็เตือนให้เราเตือนคติเราเสมอว่าเราเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาตนเองให้ มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ค่ะ เล่มที่สามนะคะก็คือเป็นเล่มที่สุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือพอชีวิตได้ดีกว่าที่เป็นนะคะ เรื่องนี้นะคะก็คือ Atomic Habits นะคะ ผู้แต่งก็คือเจมส์ เคลียร์นะคะ เรื่องนี้นะคะก็เหมาะสำหรับการคิดในแง่บวกค่ะ หรือการมองโลกในแง่บวกเหมาะสำหรับทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น วัยเด็ก แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับเล่มนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ย เกี่ยวกับการเปลี่ยนพฤติกรรม นิสัยของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ แถมเขาแถมเล่มนี้นะคะ เขายังจะ กำหนดเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายในชีวิตเพื่อให้เราประสบความสำเร็จได้ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ เขาก็จะมีบทความเกี่ยวกับว่าความสำเร็จเป็นผลิตผลของนิสัยที่ทำเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ ที่ไม่ใช่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะคะ เรื่องนี้นะคะเขาจะบอกว่า เราเนี่ยต้องทำสม่ำเสมอค่ะไม่ใช่แค่ทำแค่เพียงแค่วันเดียวแต่เราต้องใช้ทั้งความพยายามความอดทนถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็แนะนำหนังสือทั้งสามเล่มนะคะ จบเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคนที่อยาก จะซื้อนะคะก็ไปสามารถซื้อกันได้ที่ร้านหนังสือทั่วๆไปเลยค่ะ